สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเปิดการ์ดอีเวนต์กัน ว้าว คือผมกลับจากทำงานจากต่างจังหวัดมา 4 วันนะเพื่อนยังไม่ได้ทำอะไรแบบจริงจังเลย มาครับผมคราวนี้เราจะมาเปิดการ์ดกัน เราจะมาเปิดสีแดงกับม่วงเอ๊ะหรือว่าเอาแดงทองเลยแดงทองครับผม แดงทองกับแดงเงิน เรามาเปิดแดงเงินกันก่อนนะ เพราะว่าแดงเงินเนี่ยผมมันก็จะมีคล้ายๆแดงทองแหละ แต่ว่ามันจะมีเศษด้วยนี่ครับผม อาวุธใหม่ครับผมจรวดน้ำแข็งเฮ้ยนี่โคตรแรงเลยนะผม ถ้าใครได้มานี่อัพไม่ผิดหวังจริงๆ แล้วก็เศษบึ้มพร้อมการ์ดแดงอีกหนึ่งใบว้าแล้วมันจะได้จริงๆเหรอ <laughs> โอ้ยโอเคโอ้ยไปครับผม เรามาเปิด1ใบกันนะเพราะผมมีอยู่91ใบครับ จึ๊ก <laughs> จิ้มเบาๆ ด้วยความหวังอันใหญ่หลวงอัพ อ๊บ
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ฮึบโอ้โห 5,000 เฮ้ยนี่ปืนไฟฟ้า 5,000 เลยนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะโอเคคราวนี้เรามาเปิดกันรัวๆทีละ10เลยครับผมไปทีละ10 9รอบนะ จัดมาจัดมาหนักหนัก <laughs> จะได้หนักๆหรือเปล่า อันแรกนะตามธรรมเนียมมันต้องได้เศษ500 500สิโหปึ๊บโอ้ว้ายโอ้โห500รัวๆว้าวนี่ชิโอเน่ครับผมปืนน้ำแข็งขนาดกลางได้ป่ะเฮ้ยมันรวมๆกันก็เยอะนะ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะแม่เริ่มขยับมา 1,000 นี่ชิโอเน่ 1,000 ครับผมโจตานนี่ขนาดใหญ่ครับนี่ชิแฟง 5,000 ครับว้าเราลืมดูนะว่าตอนที่มันขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสีอะไรแล้วลองดูคราวนี้นะปึ๊บเนี่ยตอนที่มันวับขึ้นมาเนี่ยสีอะไร สีขาวเศษแน่นอนครับผม คือเศษขาวเว้ยเฮ้ย วายดูดิโอ้โอ้ my god นะเศษจริงๆด้วยแต่ก็เฟงบาวครับผมปืนช็อตไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็พอได้อยู่มั้ง จัดไปครับผมรัวๆสีอะไร สีทองมั่งดิเผื่อแบบเฮ้ยได้การ์ดแดงเงินมาอีกอันหนึ่งเอ้ยได้แดงทองมา อีกอันหนึ่ง ได้ละโอ้ย โอ้ คือ เนี่ยเศษ500มันต้องมาก่อนตลอดอ่ะ โอเค โห ว้าว ว้าวหนักเลยนี่ครับผมได้เยอะมาสุดคือโจตัน 2,500 ครับ เราอาจจะต้องเปิดสัก ใกล้ๆจะหมดใช่ไหมมันถึงจะดูโอเคมันถึงจะแบบได้เป็นสีชมพูสีทองมาอะไรอย่างงี้นะ ขาวอีกแล้ว ถ้าขาวผม ไม่ต้องสืบเลยว่านี่ไงได้เศษมาครับผมเป็นชิแฟง โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆจะเปิดให้มันชื่นใจแบบ ของดีๆมั่งไม่ได้เลยเนาะ โอ้ สีอะไรสี ขาว สีขาวอ่ะ ไปเลยครับผมเนี่ยโจตัน1,000เหรอนี่คือรางวัลดีสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god อะไรวะ ไป ถ้าเกิดมันเป็นสีอื่นๆที่มันไม่ใช่สีขาวจะค่อยๆเปิดค่อยๆลุ้นไปครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวขึ้นมา มันไม่น่าเล่นอ่ะเฮ้ย สีทอง เฮ้ยอย่างงี้ดิ โอ้ยอ๋องอันนี้อันที่3ครับ4 5 6 7 8 9อันสุดท้าย คิดว่าจะได้อะไร ได้อะไร อันสุดท้ายมันต้องเป็นของเต็มๆไลมิ่งไฟฟ้าเล็ก1อัน ครับ <laughs> ครับผม เฮ้ยเหลืออีก30แล้วนะ30แล้วนะ สีขาว สีขาวเราข้ามเลย มันไม่เร้าใจเนี่ยดูเฮ้ยเดี๋ยวก็ 5,000 นะก็ถือว่าเยอะนะชื่อนี้ 5,000 ครับ ก็พอได้มั้ง จัดไปอีก2ตับ คือมัน ไงสีอะไร สี ขาวอีกแล้วว่ะ อีกแล้วว่ะ โอ้ยเนี่ยพันเดียวด้วย โอ้โหแล้วต้องเปิดมหาศาลขนาดไหนมันถึงจะได้แบบดีๆได้มาอันนึงคือแบบได้อันนึงมาก็ได้เป็นไฟฟ้าอันปืนเก่าตั้งแต่อัปเดตที่แล้วใช่ไหม สี ขาวครับ ไม่ต้องสืบจ้ะ เราไม่ต้องลุ้นจ้ะ 1,000 ซับดูเออร์บาบอ โอเค ผิดหวังจากแดงเงินมาแล้วผมเรามาเปิดแดงทองกันดีกว่า ซึ่งในนี้ผมก็จะคล้ายๆกับเจ้าแดงเงินใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีแต่ปืนล้วนๆเลย ไม่มีเศษเลยครับผม ไปกัน1อันก่อนเรามีเศษอยู่1อัน มัน ได้ ชิโอนี่ นี่น้ำแข็งขนาดกลางครับผมว้าวไปเราเปิดทีละ10เลย10อัน มาจะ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 อะอะอะเฮ้ย โอ้โหนี่ไร นัวเฟงบาวครับผม อันมาอีกอันอันนี้โมลาน่าครับปืนน้ำแข็งขนาดเล็กนะ โมลาน่าอีกอันนึง โมลาน่าอีกอันหนึ่ง โอเคมั้ง ปึ๊บ ชิโอเน่ครับโอเค ชิโอเน่ครบเลยไทฟอนเลยเนี่ยใส่ไทฟอน เกินแล้ว นี่จะครับผมทูมูทัสครับผมปืนโค้งไททันขนาดเล็กนะขนาดเบาครับผมนี่ไดดิคอเดียขนาดใหญ่ก็มา อึ๊บโอ้ดิคอเดียอันหนึ่งเยอะนะดิคอเดียเยอะนะ แจกรัวๆแบบนี้ <laughs> มีอะไรหรือเปล่า <laughs> โอเคนี่ๆๆครับผมชิโอเน่1 2 3 3อัน ได้นะโมโรน่า2ครับผมเนี่ยใช้2อันใส่แพะใส่หุ่นที่มี เล็ก2กลาง2ก็น่าจะโอเคนะ ว่ะ ว้าว หมดแล้วพอครับผม <laughs> แย่เลยแย่เลยแย่เลย โอเคเพื่อนๆ ก็เป็นแนวทางครับผมว่าเพื่อนๆจะซื้อการ์ดมาเปิดหรือเปล่าทั้งแดงเงินแล้วก็แดงทองครับผมแต่ว่าผมคิดว่า แดงทองมันค่อนข้างจะโอเคนะแต่แดงเงินเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดมากๆโอ้ย เศษเยอะโคตร รางวัลที่ดีที่สุดบางทีก็เป็นซับดูเออร์ 1,000 อย่างเงี้ยมันดีตรงไหนวะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนยังไงก็เอาไปเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนนอนหลับก่อนนะ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย บอลเลย